E tua madre?
สวัสดีค่ะ จากอิตาลีนะคะ วันนี้เรามากินข้าวเที่ยงด้วยกันกับขนมจีน ขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าใส่ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลา ไม่มีผักนะคะ เราไม่ชอบกินผัก เป็นไงกันมั่งเอ่ย ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ อิตาลีก็เที่ยงนะคะ กินอาหารเที่ยง วันนี้เรากินข้าวกับขนมจีนน้ำยาป่า ใส่ลูกชิ้นปลานะคะ อร่อยค่ะ อร่อย มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ร้อนค่ะ ร้อน เค็มอ่ะ เค็มไปนิดนึง ใส่น้ำปลาร้าเยอะเกินนะ พิงหลังก่อน นั่งให้สบาย เออ จานใหญ่มากเลย ขนมจีนเต็มจานเลยนะ ลูกชิ้นเสียงดังก็แก๊กไม่ใช่ใครนะมาโก้ กินข้าว กินขนมปังกับชีส สองครัว ครัวไทย ครัวอิตาลี เราก็ชอบกินอาหารไทย เป็นคนแล้วไม่รู้ชอบกินอาหารไทย เขาชอบกินอาหารอิตาลีกัน แต่เราจะกินอาหารไทยไม่ได้ดั่งใจ เที่ยง เย็นเราก็จะกินข้าวผัดพริก ข้าวผัดพริกถั่วใส่เครื่องในหมู ใช่ไหมใส่ตับหมู เย็นกินข้าว เที่ยงกินขนมจีน ช่างสบายแท้เนาะไม่ได้ทำงานนี่ ถ้าทำงานเราจะไม่กินของเผ็ดนะคะเพราะเราจะ ท้องเสียหรือปวดท้องไปทำงาน เป็นธุระทางร้านไปห้องน้ำไม่ได้ ต้องเฝ้า เฝ้าเตา เฝ้ากระทะเฝ้าหม้อ ทิ้งเตาแก๊สไม่ได้นะคะ ถ้าทำงานต้องอยู่หน้าเตา ต้องรอรับเมนูตลอดเลยสองชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเตรียมงาน หนึ่งชั่วโมงเตรียมอาหาร สองชั่วโมงทำอาหารให้ลูกค้า ชั่วโมงที่สี่ทำความสะอาดร้าน แล้วก็กลับบ้านสี่ชั่วโมงนะคะทำงานวันละสี่ชั่วโมง ทำสะอาดครัวนะคะครัวหน้าแก๊ส หน้างานเราหน้างานเราก็คือเตาแก๊ส แผนกล้างจานก็ล้างจานเก็บทุกถ้วยแก้วจานล้างเสร็จก็กลับบ้าน เราเสร็จ เช็ดเช็ดเครื่องเช็ดตู้ เช็ดอะไรอ่ะเช็ด เตาแก๊สของเราเราต้องดูแล เคลียร์งานเราเสร็จเราก็กลับบ้าน เด็กเสิร์ฟก็ ทำสะอาดข้างนอก ฝาดเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยน ผ้าปู แผนกบาร์ก็ เช็ด เช็ด บาร์โต๊ะบาร์โต๊ะ ดูแลจุดใครจุดมัน กินไม่หมดแน่เลย เมื่อเช้ากินกาแฟไปแก้วเบ้อเร่อเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย สิบสี่อะ ทำไมหวยออกวันที่สิบสี่ที่สิบเจ็ด เพราะอะไร วันอะไรหรอ โอเค ขอกินข้าวก่อนนะกับขนมจีนอิตาลีขนมจีนอิตาลี ร้อนๆเผ็ดๆ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ